ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะพวกผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Sakura Stand อีกแล้วนะครับผมก็เรายังอยู่ในกิจกรรมของ Holiday นะฮะหรือ Xmas ของเรานั่นเองนะครับผมก็ไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้ผมเราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวละครของ True Anubis นะครับผมนี่เป็น skin ใหม่นะฮะแล้วก็อยู่ใน skin ของ Son of the Dragon นะครับผมนี่นะครับผมนี่น่าจะถ้าคำว่า Dragon ดาบจะเป็นเหมือนมังกรผมไม่แน่ใจดูคิวนี่การชักดาบของเขาเฮ้ยดาบโชว์หน่อยดินี่รายละเอียดดาบนี่เฟี้ยวปะ อ๋อพี่ชุดมันไม่เข้ากับธีมเลยพี่ก็คิดอยู่ว่าพี่จะแต่งตัวยังไง ก็ แล้วแต่งตัวแบบกวนๆแหวกแนวแล้วกันนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดแป๊บนึง ตอนนี้ผมเราก็เปลี่ยนชุดมาที่เรียบร้อยนะฮะนี่ดู การเปลี่ยนชุดของเราเนี่ยก็เราก็ลงทุนนะผมก็เป็นเซนิสึนะฮะนี่ดู แต่ว่าพี่ครับทำไมพี่ต้องแต่งเป็นเซนิสึมันไม่เข้ากับดาบสักเท่าไหร่เลยก็จริงนะฮะดาบมันชื่อว่า Son of the Dragon นะครับผมตอนแรกก็จะคิดเอ๊ะ อะไรดีวะเกี่ยวกับมังกร เอ๊ะแต่พี่ไปดูท่า pose มันฮะดูท่า pose นี้ เนี่ย เอาไงไม่เหมือนเซนิสึเอาจริงๆท่า pose เนี่ย โคตรเท่นะ ดูดิ สวยไหม ชอบท่า pose มันมากเลยเนี่ย เซนิสึชัดๆท่า pose เนี้ย เลยนึกถึงเซนิสึขึ้นมาเลยจัดมานะฮะบอกเลยว่าช่องเราก็ลงทุนอีกเหมือนเดิมก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะฮะผมมา ก็ซื้อชุดมาแล้วกดไลค์ด้วยเนาะก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะ combo โหดตัวนี้ถ้าเห็นคนอื่นเล่นมานะ combo โหดมากทำให้ combo เป็นหรือไม่ไม่เลยนะช่องเราน่าจะด้นสดนะส่วนใหญ่ แล้วค่อยจับทางเอานะผมก็ถ้าพี่เคยเล่นตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่อีกแล้วนะเพราะพี่เคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันผมไม่เคยเอาไปเล่น55หรือ ไม่ใช่พี่ไม่เคยไปเล่นแบบ 1v1 เลยนะครับผมตัวนี้แล้วมีท่าท่านึงของการแบบเก็บดาบเนาะนี่ท่าพวกของเขา นี่ ยืนมองแอคเนี่ยจะมีเนี้ยหิมะนะเป็น skin นะผม น่าไม่รู้เป็น skin หรือเปล่านะผมไม่เคยได้ตัวธรรมดามันมานะฮะอันนี้เป็นเกล็ดหิมะดูดิสวย สวยจัด ก็ถึงเวลาไฮไลท์กันแล้วผมก็มาดู showcase skill ตัวนี้กันบ้างนะครับผมก็จะพูดถึง passive ของเขาก่อนนะฮะ passive ของตัวนี้เนี่ยเมื่อเราทำความเสียหายแบบมากๆนะครับผม จนถึงแบบทำ combo สูงสุดก็คือระดับ SSS นะฮะระดับ SS คืออะไรก็คือดูนี่ตีให้ผมนี่เห็นไหมมุมซ้ายนะผมมุมซ้ายล่างจะมีระดับผมอันนี้ระดับดีนะเราตีไปเรื่อยระดับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมเหมือนเกรดนั่นเอง ก็จะเป็นระดับ Triple S นะครับผมนี่คือสูงสุด ทุกๆ100แต้มในระดับของ S นะฮะ ก็จะรับการฟื้นฟู 1 HP นะครับผม แล้วเมื่อแต้มจะถูก reset อันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่แปลไม่รู้พี่ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้บอกพี่หน่อยละกัน เพราะว่ามันมีวงเล็บ10,500 แต้มนะครับผม พี่เดาว่าน่าจะตีครบ 1,500 แต้ม น่าจะได้ระดับ S มานะนี่คือความเข้าใจนะ ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะครับผม มาดู skill กันของเขากันบ้างนะฮะ โหมดแรกผมเป็นโหมดแบบเก็บดาบเนาะ เป็นโหมดของปอกดาบนะฮะ มีอยู่3 skill นะครับผม เอามืดแล้วเหรอ มืดเร็วมากผมไม่ค่อยชอบแบบของ Sakura Stand ตอนมืดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน ไม่รู้สิ skill มันรู้สึกไม่อลังการเท่าไหร่อ่ะมันจะดูไม่สวยอ่ะโอ้นั่นแหละ ไป skill E ผมนี่มันการตีลังกาเตะนะครับผม ต่อไปผม skill R นี่เป็นการแบบยกขึ้นแล้วก็ combo ต่อได้อยู่บนฟ้านะฮะ ถือว่าดีมากๆนะครับผม skill นี้ ต่อไปผมเป็น skill ตัว T นะฮะ นี่ เป็นการฟันเฉยๆเนาะ เราจะค่อนข้างรีวิวเร็วหน่อยนะครับผมเพราะว่าทำเวลาหน่อยเดี๋ยวคลิปยาวนะน้องๆ ต่อไปผมนี่กดตัว Q นะนี่เพื่อเป็นการชักดาบออกมา เดี๋ยวชักดาบใหม่โชว์นี่เก็บดาบเอ้ยชักดาบโคตรเท่ โคตรเฟี้ยวตัวนี้บอกเลย มันดูท่าคลิกซ้ายก็ได้ก่อนนะฮะดู เอ้ย เอาปัดไม่โดนเป็นการโจมตีแบบ5ฮิตผม skill ที่5ตีไม่โดนนะฮิตที่5ดูดาบดิ ดาบสวยอะดาบลายมังกรใช่ไหมมันชื่อว่า Son of the Dragon เนาะไอ้มินบอกว่ามันได้รับแรงบันดาลใจมาจากใน Overwatch ตัวนินจาเทนจิมั้งจำชื่อผิดไอ้ตัวไอ้ดาบอันเนี้ยเอามาดู skill แรกผม skill ตัว E นะฮะ ไม่ เหมือน skill อะไรสักอย่างน่ะไอ้ตัวอะไรวะพี่จึงนึกไม่ออกพี่เคยรีวิวอยู่นะมันจะแบบ skill ปั๊บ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 อ่ะ มันมีนะ ตัวหนึ่งอ่ะนึกไม่ออกมันคุ้นมากต่อไปครับผม skill ตัว R ก็เป็น skill แบบคล้ายๆแบบ skill ของตัว T ของหมวดที่แล้วนะฮะนี่แต่นี่เป็นการแบบฟันลงใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นนะผมจะขออนุญาตเปิดอันนี้ก่อนเพราะพี่จะได้เห็นแบบหลอดลด cooldown นะฮะมันจะบังตานิดนึงนะขออภัยด้วยแล้วกันแล้ว skill ตัว E อ่ะสามารถ combo ต่อได้นะผม combo กับตัว R ของหมวดแรกผมนี่เราต้องกด R ชักดาบ E อย่างนี้ไป combo แล้วกด combo ต่อได้อีกนะฮะตอนนี้คือ combo ได้โหดมากๆผมถ้าใคร combo เป็นนะฮะคือพี่ combo ไม่เก่งเลยนะครับผมพี่ลองฝึกซ้อม combo แล้วก็ได้นิดหน่อย นานๆทีจะได้ ต่อไปครับผมเป็น skill ตัว T นะครับผมดูกัน เป็นการแบบพุ่งอ่ะ skill พุ่งเหมือนแบบท่าแบบเซนิสึเลยเนาะแบบกระบวนท่าที่หนึ่งอะไรแบบเนี้ย skill ที่สองนะฮะ เป็นการปาดาบแล้วพุ่งไปฟันเหมือนอดูบิสร่างแรกเลยนะครับผม ชอบมากเลยอ่ะท่าตัว T เนี่ย ปานอัศนี สายฟ้าฟาด กดไม่ติด กดติดแล้วนี่ปลาสนีสายฟ้าฟาดนี่โคตรเท่ โคตรเฟี้ยวอ่ะบอกเลยแรงด้วยนะไม่ใช่ไม่แรงนะฮะต่อไปเป็น skill ตัว G นะครับผมskill G สามารถเก็บได้3 stack นะผมนี่กดค้างไว้นะ1 2 3จะมีเสียงนับนะนี่ไงดูดิโคตรเท่ดูดิเป็นหนังสือเราเปิดแล้วกระบวนท่าใหม่กระบวนท่าที่10ดาบสายฟ้าพิฆาตนี่คิดเองนะเนี่ย โอ้โหโคตรแรงดูดิโจมตีแบบแต้มเราได้ 9,000 อะแรงมากๆนะ skill นี้บอกเลยโคตรแรงอ่ะ ถ้าโดนคือแบบโอ้โหมีสิทธิ์อ่ะต่อไปเป็น skill ตัว H นะ skill ตัว H เราจะทำได้ต่อเมื่อแต้มเราจะเป็นระดับ S นะครับผมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเนาะ ปึ๊บ ตอนนี้เราเก็บได้ S นะครับกดตัว H นะครับผม นี่
Oh my god! Wow!
เป็นไง นี่คือ skill ตัว H ของเขานะฮะเราจะใช้ต่อเมื่อตรงเนี้ยไอ้มุมซ้ายเป็นตัว S นะครับผม ก็บอกว่า skill ตัวเนี้ยโหโคตรเท่ดูดิโคตรเฟี้ยวอ่ะดู ใส่ในสื่อชัดๆบอกเลยเหมือนเราเปิดโหมดบังไคอยู่เลยผมตอนนี้ เมื่อเราเปิดโหมดเรากดตัว T นะฮะมันจะเปลี่ยนใหม่มาดูกันนี่ ปุ๊บนี่ไหมมันไฟจะมีเสียงฟิ๊งฟิ๊งนี่ไหม เนี่ยเปลี่ยนใหม่โคตรเท่อะ นี่เรายกแล้วก็ตัว T ฟิงฟิง นี่มันก็จะจับทุ่มลงมานะนี่มาอยู่กลางอากาศนะครับผม skill นี้เท่นะโคตรเท่อะ combo ตัวนี้โหดมากผม skill นี้ นี่ ก็เหมือนเดิมเนาะกดกลางอากาศแล้วกด G เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ก็ มาดู combo ตัวนี้บ้างผมพี่ไม่รู้ว่าพี่จะทำได้หรือเปล่านะ combo นี้มันค่อนข้างจะกดไวพอสมควรนะครับผมแล้วพี่ก็เพิ่งหัดเล่นด้วยนะฮะก็ขอไปที่ combo แบบที่เป็น S ให้ท่านผู้ชมไม่ได้นะครับคือมันยากอะ่ะตัวนี้คือมันน่าจะเก่งในโหมด 1-1 นะครับผมถ้าไปเจอแบบ เขาเรียกว่าลุมไม่น่าไหวนะผมมันไม่มี skill โจมตีหมู่แล้วก็ ต้องเล่นเก่งพอสมควรนะฮะตัวนี้ถือว่าไม่เหมาะกับพี่เลยทีเดียวนะครับผมนี่เล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ skill แรกของเขาถ้า combo ผมจำไม่ผิดนะ ปึ๊บเปลี่ยนกับ ปึ๊บ ปึ๊บชักดาบ 1 2 3 E G R เฮ้ยกดผิด มันใช้ยากอ่ะแต่ผมขึ้น combo แล้วกันเนี่ยผมไปดูช่องฝรั่งมาผม combo นี้นะมันค่อนข้างจะใช้ยากเลยทีเดียวนะครับผมก็ถ้าใครทำได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะหรือใครมี combo ใหม่ๆแบบโหดๆอ่ะก็คอมเมนต์ได้นะครับผมคือพี่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะ โอ้ได้แค่นี้นะครับผมอ่ะที่เหลือพี่จำไม่ได้เลยพี่ลืม combo มันยาวมาก เราถึงเวลาไปไล่ฆ่าคนกันแล้วนะฮะบอกว่าถ้าข้อมูลอะไรตกหล่นขอโทษด้วยนะครับผมพี่เพิ่งเคยเล่นตอนนี้ศึกษาข้อมูลได้ประมาณนี้ถ้าลืม skill อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แก้ไขพี่ด้วยแล้วกันนะครับผมไปเราก็ไปไล่ฆ่าคนกันเลยผมไป ครับตอนนี้ผมเราก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ผู้เล่นคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะบอกเลยว่าพี่ทำการเล่นไปก่อนแล้วรอบหนึ่งนะฮะคือแบบว่าเล่นไม่ได้เลยแล้วผมคือ ตัวนี้มันเล่นยากมาก ตาย last shot โอเค เอา skill เหลือเฮียอะไรบ้างอะ ไปไหนจ๊ะน้องสาว skill อะไรเหลืออะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย โอเค โอ้ย What the fuck? เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้โหเชี่ยตกใจ อ๋อ ถ้าจบเสียดายไม่มีเหรอ โอ้กด skill อะไรไม่ได้เลย skill cooldown โคตรนานตอนนี้บอกเลยตรง ไปไหนแล้ววะ cooldown โคตรเร็ว อุ้ยโดนไหมเนี่ย มาแล้ววะ โอ้เรียบร้อยโดน เรียน น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมคนนี้น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นโอเค นอกจากคนขนาดผมพี่ว่าตัวเดอะโบพี่ยังเล่นเป็นกว่าตัวนี้เลยอ่ะ เอาตัวพี่เล่นตัวนี้ไม่เป็นเลยนะฮะ เล่นยากมาก แทง เฮ้ย โดนได้ ตกได้ไงวะ โอ้โหปาดาบไปพอดี ดูดิผมปาดาบไปนู่นอ่ะ โอ้โดนน่าจะโดน damage เต็มๆอ่ะ แตกแล้วเนี่ยโอ้โหแรง เข้าถึง100เลย โอ้ย โอ้สตัน อ๋อ เราน่าจะฆ่าได้แหละมั้งเพราะ cooldown skill เรามีเยอะ หรือเปล่าไปไหนแล้ววะ โอ้ยอยู่นี่ แตก โอ้ นี่ combo ที่เรียนมาโอ้โห combo ว่าว ว่าวอีกแล้วกูเรียนมาตอนไหนวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ยุ่งเหรอเกมนี้ แตกหนึ่งนะ โอ้ยยุงเหรอเนี่ย เดี๋ยว เกมนี้มียุงแต่เมื่อไหร่โอ้ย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 แรงวะ อ๋อยุงโอ้ยยุงอ๋อยุง ใจเย็น โอ้ยโอ้ตายยุง เหี้ยยุงโหดเกิน ยุงโคตรโหดเลยอ่ะ กูทำอะไรมึงเนี่ยยุงหุ่นสักตัวเลยบอกเลยปาสนี ต้องเอาตัวนี้ได้ปาสนีไปหนึ่งโอ้โหไม่โดน อ่ะเฮ้ยเซนได้สือลูก มีประโยชน์เลยลูกเอ้ยโอ้โหดูดิ
I know how to fly just fine.
ใส่ยับเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้มันเก่งเกินไปไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย โอ้ยกูกดไปแล้วกูกดอีกทำไม โอ้โห กด skill G ไปโดน skill F อะ เชื่อไหม
I know how to fly just fine.
เอาค้าง เอาตัวกด skill G ไปโดน skill F อะไม่อยู่ไม่กดไม่ติดไม่ติด คือว่าพี่พันธุกรรมนิ้วใหญ่ด้วยนะคือกดไม่โดนต้องกดโอ้ยตายเชี่ยโอ้เลือดเหลือหนึ่งสัตว์รอดมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ ยังรอดอีกเนาะ จริงๆไม่น่ารอดแล้วล่ะเอาขนาดเนี้ย
I know how to fly just fine.
มั่วไป ก่อน กดเฮดได้แล้ว มา ไม่รู้มีประโยชน์อะไรบ้างกดได้แล้วตอนเนี้ย โอ้ยอารุวิลีเครื่องเหรอ โอ้โหบาโบอะไรอ่ะโอ้โหมันจะโบแล้วตอนเนี้ย โดนซะโบแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย ขอร้องละ skill อะไรขอให้ติดสัก skill เถอะ skill ข้างขวามีอะไรใช่ไหมขอร้องละ
I know how to fly just fine.
ติดแล้วเว้ย โอ้ย เกะกะเหลือเกินนะพวกมึง นี่ combo ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่มากหรอก ชอบ skill นี้ โอ้ยเยอะจังวะ มาทีละตัวดิเฮ้ย มึงไปไหน ไปไหน มึงไปไหน ถามแค่นั้นแหละ
I know how to fly just fine.
ข้างหลังก็มา โดน ปาสนี่กูรักยังอ้าวสายฟ้าฟาดนี่โยนสายฟ้าฟาดกู โอ้ย skill ไม่มีอะไรเลย กดพยายามกด skill แล้วนะ skill มัน cooldown นานมากแต่ละ skill โอ้โห เข้ามามึงเข้ามาใกล้ๆดิ เหี้ย โอ้โหโดนโอ้ต้นโอ้โหเรียบร้อย แตก
I know how to fly just fine.
ก็จะล่อเข้ามาใกล้ๆซะหน่อยไม่ได้ โอ้โหตาย ก็สนุกกันมากพอแล้วสำหรับเซนิสึของเราบอกเลยว่าเซนิสึของเราเนี่ย <laughs> เล่นไม่ได้เลยคือบอกเลยว่าพี่เล่นตัวนี้ไม่เป็นจริงๆนะโยมนะผมคือก่อนพี่จะมาเล่นตัวนี้พี่ลองฝึก combo แล้วนะคือแบบ ลองฝึกไปแล้วมันก็พอใช้ได้นิดนึงอ่ะใช้ได้มัน 20% อ่ะแต่แบบลองถ้ามาเจอแบบสถานการณ์จริงใช่ไหมก็แบบใช้ไม่คล่องมือเลยมือมันรวนอ่ะมันกดเร็วแล้วมันรวนนะคือแบบขออภัยด้วยที่เล่นไม่ไหวจริงๆก็จะบอกเลยว่าก็มีน้องหลายคนถามมาพี่ครับกิจกรรมเนี่ยจะหมดวันไหนพี่ก็ถามแอดมินมาให้แล้วนะแอดมินบอกว่า ก็ยังไม่แน่ใจแต่เราคาดว่าน่าจะจบสิ้นเดือนนี้ผมสำหรับกิจกรรม Xmas นี้นะฮะสำหรับน้องๆที่ถามมานะครับผม แล้วให้คนที่ถามว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าว่า map อัปเดตมาเนี่ย map รู้สึกแหลกๆก็ใช่นะครับผมก็คือแอดมินได้แก้แล้วก็คือแก้อย่างนี้ครับผมเห็นไหมแต่ก่อนมุมซ้ายจะมีแบบ GUI ให้แรกใช่ไหมพี่ถามแล้วทำไมถึงเอาออกนะผมก็คือว่า map มัน lag นะฮะเลยมาเปลี่ยนเอาเป็นตรงนี้แทนไอ้ตัวแรกอีกฝั่งเนี้ย ก็คือแก้ปัญหาในการมัน lag นะครับผม โอเคถ้าผมใจชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็กดไลค์ด้วยนะอันเนี้ย จริงๆพี่ตั้งใจทำคลิปนี้มากเลยนะคือแบบบางครั้งก็ทำคลิปเนี้ยคือมีเสียงรถ เสียงแบบคนเจาะกำแพงตะลมรถท่อดังๆโอ้โหคือแบบ มันน่าหงุดหงิดมากเอาจริงคือตั้งใจจะทำนะแต่ตอนนี้ มันอารมณ์เสียเพราะว่าแบบไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นครั้งเดียวมันเป็น4รอบแล้วนะครับวันเนี้ยที่ผมพี่นั่งอัดคลิปเนี้ย4ครั้งแล้วนะฮะคือน่ารำคาญจริงๆนะก็ขออภัยที่ลงคลิปล่าช้าด้วยนะโอเคครับกดไลค์ด้วยนะผมโอเคบ๊ายบาย